มันจะเป็นเหงา
อันนี้ขาดอันนี้ใครขาด
เนี่ยแต่งค่ะ
เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยแต่งค่ะ <laughs> ไม่ได้ขาด แต่งค่ะ
อันนั้น
ไม่แต่งงานแต่ง เฮ้ยผมก็พูดอยู่
แต่งขาย
ทำไมหน้าเหมือนกันเลย
พี่
ใครอะ
ไม่เดี๋ยวหมาเห่าอย่ามายืนตรงนี้
โอ้โห พี่รู้ว่าพี่เจจะเดินไปหาเขา นี่มาพี่มาเร็วมาดู
หนูเมื่อกี้ลูกค้าขอ
อ้าวรับรีวิวเลยเหรอ
เอาอะไรอะอะไรวะอะไรวะ
ไม่ใช่ไรเดิมปะเนี่ยพี่เดี๋ยวก่อนยังไม่โชว์เลย
งง อะไรเนี่ยเห็นไหม
รับ
shot feel กันอีกแล้ว
เออพี่
ยังไม่ได้โชว์เลย
อ่ะให้หนูโชว์กันดิให้หนูตื่นเต้นก่อน
เมื่อเช้าของลงเมื่อเช้าพี่หนูอ่ะ
ชอบจังเลยอ่ะแค่ตัดโชว์ป้ายแล้วรับรีวิวอุ้ยขอสัก
100 คน
100 คน
คือหนูตั้งใจจะรีวิวอยู่แล้วแหละแต่คือวันนี้หนูฝนตกพี่ตั้งแต่บ่ายลากยาวมาหนู
ว้าว
คือถ้าฝนตกถามว่าทำไมไม่มารีวิวพี่หนึ่งเลยอินเทอร์เน็ตหนูจะแบบ หมุนติ้วติ้วสองเลยคือมันมืดมากแล้วคือสามแล้วเสียงมันดังมากเวลาฝนตกอ่ะ
อยู่ที่ไหน ไอ้นี่ไงพี่หลังคามันเม็ดฝนมันโดน
มันดังมากก็เลยไม่มารีวิว เฮ้ยอะไรฝนตกเกี่ยวอะไร
ว้าว
ฝนตกทีไรอินเทอร์เน็ตหมุนติ้วติ้วเลยพี่ซอยเนี้ยไม่ได้เป็นที่หนูนะไม่ได้เป็นที่อินเทอร์เน็ตหนูนะ
เขตนี้พี่
ใช่มันเป็นที่เสาแบบ
เสาสัญญาณอ่ะ
เสาหลักของมันเลยอ่ะ
เขาจะส่งมา
เป็น งงเป็นทุกรอบ
บอกว่า
แล้วถ้าไม่ใช้ Wi-Fi อ่ะไลท์มันก็ไม่ คมชัดอ่ะอินเทอร์เน็ตอ่ะ มาจ้ะรีวิวขายแล้วละกันลูกค้าถือว่า
พี่เขารับแล้ว
พี่เขารับแบบยังไม่ทันได้โชว์สักตัวเลยพี่เขารับอ่ะ
พี่อะไรอ่ะ
เป็นทุกที่ใช่ไหมคุณพี่นั่นแหละถ้าฝนตกอาจจะไม่ได้เห็นหนูมารีวิวแค่นั้นแหละ พี่ดูตัวนี้ โอ้ มัน พี่มันทำไมใหญ่ขนาดนั้นอะ กางเกงขาสั้นรวมผ้าป้ายกระทิงเอาขอโชว์ป้ายอีกที
อืม เมื่อกี้ตกใจเลย
mix short รวมผ้ารวมชายหญิงนะคะรวมผ้าเลยอันนี้คือผ้าสเวตเตอร์นะตัวแรกโอ้แล้วพี่ดู มาได้ไงก่อน
ใหญ่ มาก
Nike Big Logo ใหญ่ๆบึ้ม
คุยเรื่องนี้
Dickies West Point Dickies อ้าววันนี้ทำไมลูกค้าขึ้นเยอะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ 30 40 ท่านอ้าวทำไมขึ้น40
เรียงให้หน่อยดิพี่เมฆคาโก้
คนนะทีเนี้ย ตัวนี้เป็นเวทปอยดิกกี้นะคะ มันมีทั้งเวทปอยมีทั้ง ผ้านุ่มผ้านิ่มผ้าสเวตเตอร์แล้วก็จะมีพวกทรงคาโก้ด้วยนะคะเป็นรวมนะลูกค้านะ นี่ รวมชายหญิงอันนี้เป็นล็อตใหม่ที่เพิ่งลงเมื่อเช้า ของเพิ่งลงเมื่อเช้าใครได้ดูตอนไลฟ์สดลงของบ้างนะคะ นั่นแหละลงเมื่อเช้าเลย
อืมหล่อๆเลยอะ
นี่ค่ะผ้าเวทปอย
หล่อๆเลยอ่ะตัวเนี้ย
ลายทหารค่ะเอวประมาณ 30-40 บวกลบลูกค้าเอว 30-40 บวกลบนะคะ ลายทหารคาโก้หล่อๆเลยตัวนี้ รีบซื้อรีบสั่งนะพี่หนูของเหลือไม่
โอ้อันนี้สวยลูกฟูกคาโก้เจอได้ที่ไหนก็
ลูกฟูกคาโก้ป้ายห้อยยังไม่ได้ใส่ก็มาครับผมล็อตใหม่ของดีของปังแท้ นี่ พี่ดูบางตัวยังไม่ได้ใส่เลยอันนี้เป็นผ้าลูกฟูกแล้วเป็นคาโก้นะใหม่มาก โหคุณพี่เขาปังมากเลยพี่เขามาแบบมาวินนังเลยเขามาวิน
ใช่
คาโก้โป น้องโปเหรอโอ้ยทำไมลูกค้าขึ้นเยอะอ่ะว้ายตื่นเต้นขึ้น50 คน <laughs> สวัสดีค่ะลูกค้า50 ท่านนะคะ ถ้าเป็นลูกค้าใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะถ้าเป็นลูกค้าเก่าก็ ฝากซื้อด้วยนะคะลูกค้านะ ซื้อได้ลงของเยอะ คาโก้อีกแล้วค่ะ กดติดตามไปเลยใครที่เพิ่งมาเจอกันนะคะ
อืม
โอ้ผ้าเวทปอยค่ะเห็นไหมเนี่ย บานาน่ารีครับ สวยๆเลยจ้ะ
พี่แต่พี่เขาไอ้นี่นะเนี่ยตัวปังนะแม่ค้า
นี่คาโก้ มีคาโก้ด้วยมีทุกอย่างมันเป็นรวมแล้วแต่ลูกไหนจะออกอะไรเยอะกว่ากันเพราะว่างานรวมนะเนี่ยคาโก้ค่ะ มีของพร้อมส่งนะคะราคาอยู่ที่ 3,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้เลยงานรุ่นนี้ นี่คาโก้มาอีกตัวค่ะ ขาสั้นรวมผ้านะคะโอ้โหแฉบ คาโก้ครับผมว้าว โอ้โทมี่เว็บปอย เห็นไหมมีแบรนด์ให้ลุ้นนะจ๊ะ 3,000 คุณพี่ลูกละ 3,000 บาทครับผม 3,000 บาทเท่านั้น45 กิโล150 ตัวบวกลบ ไซส์ 30-40 บวกลบน้องวายป้ายแดงๆเลยครับ รวมชายหญิงครับ
ไม่ได้นั่งแล้วไม่ให้นั่งแล้ว
อันนี้เป็นงานอะไรอ่ะ
แรงแรง
อ๋อ ลายสกอตคาโก้แรง แรง ทำไมลูกค้าเยอะจัง
ลูกค้า ลูกค้าใช่ไหม
<laughs> แอบดูกัน ลูกค้าใช่ไหมฮัลโหล
ลูกค้าใช่ไหมคะ
คาโก้ อ๋อ ลูกค้า คิดว่า
อืมพี่เจมวันนี้ไม่ได้ประดิษฐ์อันนี้ให้เหรอ
คาโก้อีกแล้วค่ะ สั่งได้เลยพี่รุ่นนี้ของเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ
เนี่ย
ของในสต็อกเหลือน้อยมากๆแล้ว อันนี้อะไร โอ้โห
ใหม่ไง
พี่ดู อุ๊ย ใหม่มาก พี่ยังไม่ได้ใส่ตัวนี้ ป้ายยังอยู่แบบนี้เลยค่ะ พี่มีโอกาสเจอได้ ถ้าเจอก็ คัดทำราคาเอา ถ้าตัวไหนที่มันเหมือนมันเป็นงานหลุด QC มาพี่ยังไม่ได้ใส่อย่างเงี้ยนะ
สีสวยอะ
อันนี้ริ้ว ริ้วผู้หญิง
รี
เลย
อืมแต่ไม่ไหวแล้วพี่เจน
ขายดีมากกางเกงขาสั้นรวมผ้ารุ่นนี้นะคะ ขายดิบขายดีลูกค้าสั่งซ้ำเยอะนะคะ
ชอบ
ขายมาตั้งแต่สต็อกแบบ 400-500 ลูกอะพี่
จนตอนนี้เหลือ
จนตอนนี้เหลือ แค่ไม่ถึงเท่าไหร่ ไม่ถึง 20 แล้วอะเธอ
อุ้ย
พี่เหลือไม่ถึง 20 ลูกแล้ว ใครจะเอาได้เลยนะ
ออกทุกวันพี่
ขายทุกวันนะรุ่นเนี้ย เลย
สีตัวนี้ก็เห็นแล้ว
ลูกค้าสั่งทุกวัน
นี่ดูดิผู้หญิงใส่ได้น่ารักมากเลย
น่ารักผู้หญิงเนี่ย สีม่วงแล้วเป็นกระเป๋าข้างหน้า
สี ใช่ เผา ใช่ข้างหน้า
แคมปิ้ง แคมปิ้ง หนึ่งกระสอบก็ได้หลากหลาย โอ้ยเนี่ย ลูกค้าที่เขาตามหา เขาเรียกกางเกงอะไรไม่รู้
เผา
ที่มันมีเนี่ย ที่มันมี belt ตรงเนี้ย เขาเรียก belt <laughs> มั่วงั้น ไม่รู้พี่ดูเองแล้วกันเรียกอะไร
เดินป่าเดินป่า
<laughs> เนี่ยเห็นไหม ผ้าเวทพอยต์สวยๆเนี่ยค่ะ ผู้หญิงก็มีนะคะ ทรงน้องผู้หญิง ทรงน้องผู้ชาย โอ้โห นี่บิลลาบง ว้าว ไง เวทพอยต์ โอ้ยสวยนะ ของลงล็อตใหม่ลูกค้าสั่งได้เลย ลงเมื่อเช้าจริงๆ เลื่อนลงไปดูได้เลยตอนไลฟ์สดลงของนะคะ คาโก้ ลงจากรถมาสดๆใหม่ๆก็เปิดรีวิวให้เลยนะคะ โอ้โห เวทพอยต์ เอาไปแค่ 3,000 พอนะจ๊ะ คุ้มๆไปเลย เนี่ย โชว์ให้ดูได้หมดอ่ะพี่ โอ้โห เวทปอยป้ายห้อย เนี่ย ผ้านิ่มผ้าสเวตเตอร์ก็มีนะคะ 1กระสอบก็จะมีรวมเนื้อผ้าตามที่แจ้งเลย
นี่เหมือนผ้าลินินเลยอะ นี่ เหมือนผ้าลินิน
ผ้าลินิน คัดพี่
ใช่
ใครยังไม่เคยสั่งนะคะ แนะนำเลยพี่ซื้อไปกระสอบหนึ่ง พี่คัดแค่หัวผ้า คัดเอาสัก100ตัวพอนะคะ ลูกค้า ขายได้เลย
เยอะ จำนวน
ลูกหนึ่งอะเนาะ ลูกหนึ่งอะมันประมาณ150ตัวบวกลบ
ใช่
แต่ไม่ใช่ว่าอุ้ยต้องใช้ได้ทั้ง150ตัวนะ
ค่ะข้อสวยๆทรงสวย
ใช่ เนี่ย คัดหัวผ้าเนี่ยสัก100ตัวก็กำไรแล้วพี่ ที่เหลืออีก50ตัวนับเป็นหางไปพี่ขายราคาถูกไป ไม่ใช่ว่าทิ้งนะ หมายถึง ว่าแบบขายเป็นหางเป็นราคาถูกไปพี่กำไรตั้งแต่หัวแล้ว
ๆน้องสองพี่
ลูกค้าใหม่เผื่อไว้เผื่อไว้ เพราะว่ายังมีมือใหม่เยอะมากที่ไม่เคยเล่นผ้ากระสอบนะคะ บางคนแบบโอ้ย ต้องใช้ได้ทุกตัวทั้งหมดต้องขายได้ราคาเท่ากันทุกตัวไม่ใช่นะพี่มันมีหัวมีหาง โอ้ยเธอนี่อะไรอะลายพรางเหรอ
ลายของเธอว่ะ
ลายแบบเท่อะ เวทปอย น้องวาย ป้ายแดงๆเลยเป็นคาโก้ลายสกอตค่ะ คาโก้น้องแรงลายสกอตค่ะเห็นไหมพี่ แรงลายสกอตอ้าวทำไมลูกค้าขึ้นไป60กว่าคน สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะลูกค้า อ๋อแสดงว่าลูกค้า ตามไปนี่แน่เลยใช่ไหมโปรพรุ่งนี้ 8.8 ใช่ไหมพรุ่งนี้นะ 8.8 อ่ะเจอกันปักหมุดไว้ใต้โพสต์นะ ปักหมุดไว้แล้วเดี๋ยวมาติ๊งหน่องเรียกนะ โปร 8.8 จะจัดวันพรุ่งนี้ 8.8 วันนี้เอานี้ไปก่อน วันนี้เอา อันนี้ไปขายก่อนคาโก้นะคะตัวนี้ พี่เจน
คาโก้คาโก้
ลูกค้ารอโปร 8.8 ใช่ไหม โคลัม 8.8 เราจะเจอกันพรุ่งนี้
เฮ้ยตัวนี้เท่มากเลยอ่ะหมอโชว์หน่อยดิ
โปโลปะ
เออเท่มากเลย
8.8 เราเจอกันพรุ่งนี้ มีของมาเซลให้ <coughs>
โอ้คาโก้
แต่ว่า เยอะนะพรุ่งนี้ติดตาม
มาเลย
เว็บปอยค่ะ เพราะว่าลูกค้าเยอะ ลูกค้ามาตาม 8.8 8.8 พรุ่งนี้มานะลูกค้านะมานะ วันนี้ จัดไม่ได้เพราะว่าวันนี้งานเยอะพี่ทั้งลงของทั้งแพ็คของนะคะไม่ทัน นี่คาโก้มาอีกแล้วใครจะเอารุ่นนี้สั่งได้เลยราคา 3,000 รุ่นนี้ไม่ได้จัดโปรแล้วเพราะว่าของเหลือแค่ไม่ถึง20 ลูกสุดท้ายแล้วนะคะ ผ้าเวทปอยค่ะ นี่ค่ะ รุ่นนี้ของจะหมดแล้ว เดี๋ยวไปกู้บัง <laughs> ก็ว่าไปคุณพี่ ต้องไปกู้หรอก เอาเงินที่ฝังดินไว้นะมาซื้อ เนี่ยแพทจะฝังดินไว้เหมือนกัน
เธอหรือเปล่า บอกให้ขุดขึ้นมาได้แล้ว
<laughs> ใส่โอ่งไว้
<laughs>
ไม่รู้ว่าปลวกกินหมดหรือยัง
เออ
ปวกกินยังพี่เงินเอาไปซ่อนฝังดินไว้
ฉันบอกเธอนั่นแหละให้ไปเอามา ข้างๆเนื้อจะขายที่
เงินซ่อนไว้ฝังดินไว้ เงินเยอะพี่
มันมีสีเนี้ยมันชอบ
<laughs> เนี่ยผ้าเม็ดปอย
มันชอบสีนี้
เอาสีเหลืองไงเธอเนี่ยเห็นปะพอจับสีเหลืองปุ๊บสว่างนะหน้าสว่างปุ๊บขึ้นมาเลย
เปิดไฟให้ผิว เออเธอก็ใส่สีเหลืองมาเลยมา
มารอโปร 8.8 พรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้เจอกัน
เธอก็แวะ ตอนเช้าอ่ะ
มาพรุ่งนี้ก็ห่มจีวรมาเลย
<laughs> ตอนเช้าก็แวะเลย หน้าบ้านอ่ะ
สอยเลยเหรอสอย
เอาเลย
เรดไฟ
ยืมมาใส่หน่อยจะได้หน้าจะได้ผ่อง
น้าผ่อง พรุ่งนี้ 8.8 ต้องมานะลูกค้า วันนี้หนูโปรให้ไม่ทันจริงๆวันนี้หนูงานเยอะถ้าใครที่เลื่อนลงไปดูงานหนูได้เลยวันนี้ ลงของแพ็คของส่งของ โอ้โคลัมอีกแล้ว มาจัดโปรให้ไม่ทันเพราะว่าเวลาหนูมาจัดโปรทีกี่ชั่วโมงนะเธอ
โอ้ย เกือบส่งของไม่ทันอ่ะพี่เธอต้องมาตั้งแต่เที่ยงนะพรุ่งนี้ถ้าจะมา
3-4 ชั่วโมงอ่ะ จริง ส่งของไม่ทันเลย วันไหนโปรอ่ะ
เพราะว่าแบบวันนั้นน่ะไม่เอาเลยอ่ะใช่ขนส่งอ่ะ
วันนั้นแหละเถียงกับขนส่ง ขนส่งบอกไม่เอาแล้วอ่ะ คาโก้สวยมากตัวนี้
ใช่ป่ะวันนั้นน่ะที่ช้าเออ
ทุกรอบอ่ะที่เราโปรอ่ะไปส่งของช้าแล้วแบบ
ที่เขาจะ
ขนส่งบ่นอ่ะพี่แบบอุ้ยพี่มาช้าอะไรอย่างเงี้ย โหตัวนี้สวยมากพี่แถมเข็มขัดมาด้วย 1เส้น
ขอพรุ่งนี้ก่อน
อุ้ยแล้วเข็มขัดเขาดีมากเลยนะ เข็มขัดแบบ อย่างดีอ่ะเนี่ย บางตัวบางตัวไม่ใช่ทุกตัวดิ
นี้ตัวนี้สวย พรุ่งนี้วันพุธเอ้ยวันไหนนี่หนูพฤหัส
พอแล้วพี่เมย์3แถวพอแล้ว
โอ้ยนะ
เอ้ายังไม่ได้ไม่ครบเลย เว็บพอยต์ค่ะ ใครจะสั่งรุ่นนี้ 3,000 บาททักแชทสั่งเลย อันนี้หนูแจ้งเลยว่าไม่ได้ร่วมโปร 8.8 นะคะของไม่เหลือให้มาโปรแล้วมันจะหมดแล้วพี่ คาโก้ นะ ไม่เอา ไม่เอาแบรนด์เอาแค่ไม่ต้องโชว์แบรนด์ you know โอเค อ่ะเวทปอยค่ะ เห็นไหมพี่หนูบอกแล้วคัดเอาสักแค่100ตัว ก็พอแล้วจ้ะโอ้ยเธอนี่น่ารักจัง
กางเกงเด็ก
ของสาวอ่ะกางเกงสาวเธอไม่ใช่เกงเด็กเกงสาว
สาวไซส์ S
สาวรุ่นเราเนี่ยแหละรุ่นสาว
สายไซส์ S
รุ่นสาวพี่ อ่ะมา
อีกตัวหนึ่ง
ก็ว่า
ตัวหนึ่ง
โอ้โหไอตัวเข็มขัดเมื่อกี้อยู่ไหนอะไร
ไม่รู้
วันนี้นะแม่ โอเควันนี้นะ ใช่พรุ่งนี้ มาจ้ะ 3,000 เด้อพี่ๆที่เข้ามาใหม่ ดวงถูกกับคนเปิดอ๋อชอบรีวิวใช่ไหมคุณพี่มา ชอบก็มาดูได้นะหนูรีวิวทุกวัน เวลาประมาณนี้แหละ อ่ะ
อ่า
แคปนะใครจะสั่งกางเกงขาสั้นรวมผ้าชายหญิงป้ายกระทิงชมพู 3,000 บาทรีบสั่งก่อนของหมดเลยจ้า